ค่ะสวัสดีค่ะพบกับเราในช่องพลายแซมสั้นขวัญเมืองนะคะ อ่านี่ก็อีกวันของการ จัดลายนะคะ ครั้งแรก บุญส่งในรอบปีนี้ จัดลายมากี่ครั้งแล้วบุญส่ง
นี่ครั้งสองเหรอ
ครั้งที่สองเนี่ยนะคะ
ครั้งแรกอยู่
โดยอาจารย์
ยางตลาดครับ
โดยอาจารย์เล็กนะคะ
ครับ
สร้างหรือลิงครับผม
สั่งลิง
เอ้า
เพราะว่าบุญทรงไม่อยู่นิ่งนะคะกำลังซนกำลังดื้อนะคะ
เนี่ยปะ
นั่นนั่น จะช่วยวาดด้วยนะ ก็จะเป็นการที่วาดยากนะคะ
ทำลายสมาธิของคนวาดนะครับ
อืมเอาอีกแล้วเห็นไหม แซมแซม
ถอยมาแซมมา
แซมไปแล้วตอนนี้พี่แซมคือวาดเสร็จแล้วนะคะ
แซมเอ้ยมานี่เร็ว
เราก็จะ
มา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 เฮ้ย
ยุ่งยากพอสมควรนะคะเพราะว่า
แซมแซมนี่เร็ว
ช้างสองเชือก
เอ๊ะปะ
ควานสองแล้วก็ผู้ช่วยอีกหนึ่งครับผู้ช่วยก็คือผู้ช่วยตากล้องนี่นะคะ
โอ้ย แซมแซมมานี่เร็ว
แต่เมื่อกี้เรา รวมกันสามคนนะคะ พี่แซมเสร็จแล้ว กินต้นไผ่แล้วนะคะนุ่น ตอนนี้บ่าย แห่บ่ายสองนะคะสองโมงตรงนะคะเจ้าภาพประกาศว่าอย่างนั้น
เร็วก็ได้กลับเร็วนะครับ
อืมเร็วได้กลับเร็ว โอ้ยสายไฟเจ้าสายไฟสายไฟ
โอ้ยไอ้ปะมา
มีสายไฟด้วย
มา
เกือบแล้วนะคะนะเมื่อกี้ มีสายไฟพาดตรง กิ่งไม้ไผ่นะคะ เดี๋ยวก็จะได้แต่งชุดคลุมนะคะก็จะดูสวยงามนะคะ อ่าเดี๋ยวให้บุญทรง จัดลายก่อนนะคะ ได้รูปกลางแล้ว ตรงกลางเอาดอกอะไรคะ
ดอกมะลิ
ดอกมะลิ
ต้นโอ้ยคัดมีกล่อง
อะไร ดอกมะลิงาม
เดี๋ยวสักพักเดี๋ยวจะให้ชม บุญทรงแบบลายจัดเต็มนะคะ
ตัวรถนะครับ
ตอนนี้สองหนุ่มเราก็เขียนหน้าเสร็จแล้วนะคะแล้วก็แต่งองค์ทรงเครื่องเสร็จแล้วนะคะ
เอามาอีกครั้งหนึ่งนะครับ เชิญครับเชิญ
แล้วก็มาที่บ้านเจ้าภาพแล้วนะคะ
เข้ามาได้หรือเปล่านะครับมาขนของ
เพื่อให้เจ้านาคและญาติพี่น้องได้ถ่ายภาพกันนะคะ
อีกชั้นหนึ่ง นี่ขนาดถนนใหญ่แล้วนะ
ลายสวยนะคะระหว่างพี่แซมกับ
มีงานใหญ่ๆยังแคบไปเลย
น้องบุญทรงนะคะ
ต้อง
สวยงามมากๆเลยนะคะ
ต้องทำสองชั้นเลยถนน มีชั้นลอยฟ้านะครับ
อ่ารถแห่ก็มาแล้วนะคะนู่นอยู่ด้านหลังนะคะสีขาวๆด้วยนะคะเต็มทางเลยนะคะ
ตอนนี้ยัง เคลียร์ทาง รถแห่อยู่นะครับ ยังเลี้ยวไม่ได้นะครับ
เออเดี๋ยวดูลายน้องบุญทรงนะคะเมื่อกี้
ถ้าเลี้ยวไม่ได้ก็สงสัยจะถอยแล้วก็
เราช่วยกันจัดลายอยู่นะคะสามคนนะคะ
ถอยไปนู่นนะครับที่ศาลา
สองเชือกนี้นะคะ
ศาลาประชาคมหมู่บ้านแล้วก็ถอยถอยเข้ามา
พ่อนาคกับญาติญาติก็ถ่ายภาพกันอยู่นะคะ
แต่การแห่มันจะแห่ขวานะครับ การแห่บุญ
ดูลายนะคะดูลายสองพี่น้องนะคะใครจะรอกว่ากันนะคะ
แห่ทางขวาถูกต้องไปทางนี้
รอเล็กรอใหญ่นะคะ
ไม่ทราบว่าเป็นยังไงครับพ่อขน
บุญส่งวันนี้จัดเต็มมากเลยนะคะดูลาย
ช่วยดูด้วยนะช่วยดูแล้วก็โบกไม้โบกมือบอกผมด้วยนะครับ
วันนี้ไม่รู้ใครจะได้แดนกับอ่ารถแห่นะคะวันนี้จะได้เจอกลองยาวหรือเปล่า
วิทยุสื่อสารลืมนะครับ ไม่ได้ ชาร์จแบตเตอรี่เอาไว้
ถ้าเจอเสียงเพลงแล้วก็อาจจะไม่ได้ถ่ายไปนะคะ
เลยส่งสัญญาณไม่ได้
ถ้ามีจังหวะกลองยาวเดี๋ยวเราจะถ่ายภาพให้ชมนะคะขบวนแห่นะคะ
มันเบียดนิดนึงนะครับทางตรงนี้เคยเลี้ยวแล้วนะครับแต่คันนี้มันยาวมันสูงนะครับ
บุญส่งรู้สึกจะถูกใจหนุ่มๆแถวนี้นะคะ
คันใหญ่นะครับสูง
ชอบใหญ่เลยนะคะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรพี่สรรเสริญช่วยเชิญคุณเลย เออ เดี๋ยวจะเคลียร์ทางก่อนนะครับเคลียร์ทางก่อนไม่เป็นไรหรอก ยังมีเวลาเยอะนะครับ
อืมเดี๋ยวสักพักน่าจะได้แห่นะคะเพราะว่า เรามาเตรียมพร้อมรอนะคะเราจะไม่ให้เจ้าภาพได้รอนะ
เดี๋ยวคุณเท โอ้หาไม้อยู่
เราต้องมาก่อนเวลานะคะ
อ้าวยกของขึ้นรถคันนี้
ตอนนี้ก็ต้องรอ
อ้าว
รถแห่อยู่นะคะ
มาช่วยกันนะครับมาช่วยกัน ทีมงานใส่เสื้อขาวแล้วมาช่วยเลย อ่า ทีมงานอุปสมบท
หญ้าก็มีพร้อมให้กินนะคะ
อ่า ใส่เสื้อขาวๆนะมาช่วยตรงนี้ก่อน
โอ้ทุกคนมา ตอนเรา
เออ
วาดลายก็มีไปให้แล้วนะคะลุงซาเล้งนะคะตอนนี้ก็เสิร์ฟตลอดนะคะ
เห็นเครื่องเห็นรถแห่มาโอ้โหจะใส่อย่างเดียวเลย เออมาช่วยยกของลูกหลาน เออของมันเยอะ
เดี๋ยวสักครู่น่าจะได้แห่กันนะคะเดี๋ยวจะให้ชมบรรยากาศตอนแห่แล้วกันนะคะ
เออนั่นแหละนั่นผ้าไตร เอาผ้าไตร
ค่ะตอนนี้ก็พี่นาคและพ่อนาคแม่นาคก็ได้ขึ้น
โอ้ ปล่อยไปแล้วโอ้
ช้างแห่แล้วนะคะจะแห่อ้อมหมู่บ้านนะคะ
เอาไปปุ๋ยเอาไปปลูกเด้อ
วันนี้พี่แซมทำงานหนักหน่อยนะคะ
โอ้
รออเดอร์
อ่าครบแล้วนะโมสามจบแล้ว ปล่อยของดีอ้าวไปแล้วครับพี่น้องไปข้างหน้าเลย
เดี๋ยวไปดูบุญส่งนะคะบุญส่งก็ไปแล้วเหมือนกันนะคะนุ่น
ช่วงนี้จะยุติเสียง นะตรงนี้เอาไว้แค่นี้เดี๋ยวค่อยว่ากันต่อ
เดินตรงไปเลยนะคะนุ่น ตอนนี้รถแห่
ช่วงค่ำตัวนี้ก็เชิ
ตั้งขบวนอยู่ข้างหน้านะคะเพราะว่าเข้ามาไม่ได้เพราะว่า
ญ พี่น้อง ทางนู้นเด้
รถแห่นี่
อ ขอบคุณครับ
ความสูงเกินนะคะ
เดี๋ยวพบกันใหม่
ก็จะยากกับการกลับตัวกลับลำนะคะ ไปดูข้างหน้าบุญส่งนะคะวันนี้ ได้ยายสองคนนะคะวันนี้ โอ้ หางเครื่องเตรียมตัวแล้วนะคะนุ่น อันนี้ไม่รู้เราปะทะกับรถแห่อะไรนะคะ คันสีขาวนะคะยังไม่เห็นชื่อนะคะ นี่พี่แซมมาแล้วค่ะวันนี้ น่าจะแดนยากหน่อยนะคะวันนี้เพราะว่า พื้นที่เต็มนะคะแยง ดูบุญส่งนะคะ จะให้ดูลายข้างหน้า สองพี่น้องนะคะวันนี้ เดี๋ยวรอเครื่องเสียงเทส เครื่องอยู่นะคะ เดี๋ยวเราไปดูว่าวันนี้เจอกับ ทีมงานอะไรนะคะรถแห่วันนี้นะคะ เดี๋ยวพาไปดูข้างหน้านะคะ โอ้รถใหญ่อลังการมากเลยนะคะ
ไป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 
รถแห่อะไรนะกฤษดาซาวนะคะออนทัวร์นะคะ เราจะให้ขบวนช้างออกหน้านะคะ โอ้ มาครับโปรยทานแล้วนะคะ เราสักพักเครื่องเสียงอาจจะขึ้นมานะคะ เราต้องถ่ายให้ เอฟ ซี ทุกท่านได้ชมก่อนนะคะเผื่อจะเจอกับ เสียงเพลงเราก็อาจจะถ่ายไม่ได้นะคะ วันนี้ขบวนแห่น่าจะคนเยอะเหมือนกันนะคะเพราะว่าบวช นาคหนึ่งองค์นะคะแล้วก็เป็นครั้งแรกที่นาคได้นำช้างมาแห่นะคะที่บ้านนี้นะคะ ไม่ค่อยจะมีช้างมาแห่เท่าไหร่นะคะ อืม เต็มเต็มลุงเสริมกับพี่แซมนะคะ
ใหญ่ช่วยกันทำแล้ว
อืม อ่า ครับนายแซม
ครับลูกครับ
อ๋อน้องแซมขอบคุณครับแล้วนะคะ <laughs>
เตี้ยเน่ายายผมเรา
ตอนนี้เครื่องเสียงยังไม่ขึ้นนะคะ อ๋อ คือคณะหางเครื่องก็เตรียมความพร้อมอยู่นะคะ รอ รอเครื่องเสียงเทสอยู่นะคะตอนนี้ยังไม่ได้ยินเสียงเครื่องนะคะ
จะเต้นอยู่อยู่นะคอยเด้อจะเต้นอยู่นะคอย
เออ
เต้นเต้นเต้นนะคอย
อืม ลุงส่งวันนี้ก็ใส่แยงไม้เหมือนพี่แซมนะคะ เป็นแสงแยงของพี่แซม ลุงส่งก็ใส่ได้แล้วเหมือนกันนะคะนี่ เดี๋ยวเรามาทานกินอาหารรอนะคะ ในขณะที่เครื่องเสียง โอ้ยส่งมากินน้ำรอนะคะวันนี้ กินน้ำองรอนะคะ
รถไหม ไม่ต้องรถไม่ต้องรถ
อ๋อกินน้ำก่อนนะคะ เพิ่มพลังก่อน โอ้
ถูกยู
เป่าน้ำเก่ง
ถูกยูหรือเปล่า ถูกยู
คุณยูมันก็บอยจะว่าให้กับคุณยูเอามาเนาะ ค่ะยังไงก็ฝากติดตามกันด้วยนะคะ ในช่องของเรานะคะ ช่องพลายแซมสั้นขวัญเมืองนะคะ ฝากกด subscribe นะคะ กดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์นะคะ หนึ่งไลค์หนึ่งกำลังใจนะคะ ฝากติดตามคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ